ภูเขียวเนี่ย ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่า คำสั่งของผู้กำกับ หรือผู้บังคับบัญชาสูงสุด ที่รับผิดชอบสภ.ภูเขียวเนี่ย เขาสั่งลูกน้องว่ายังไงผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆลูกน้องที่ออกไปตั้งไม่ว่าจะเป็นจุดตรวจหรือจุดสกัดอะไรก็แล้วแต่ จุดประสงค์หลัก คือเรียกตรวจฉี่ นะครับ นี่ของภูเขียวนะ จุดประสงค์หลักคือเรียกตรวจฉี่กลางวันก็ตรวจฉี่กลางคืนก็ตรวจฉี่ นะครับ แต่ ระเบียบขั้นตอนข้อบังคับ อำนาจหน้าที่ ผู้บังคับบัญชาไม่เคยอบรมสั่งสอนลูกน้องเลย ผมกล้าพูดเลยว่าไม่เคยอบรมสั่งสอนลูกน้องเพราะอะไร เพราะลูกน้องไม่เคยทำตามระเบียบ ไม่เคยทำตามข้อบังคับ แต่ลูกน้องออกไปทำทุกวันทุกวันอย่าลืมนะครับว่าการที่ลูกน้องคุณออกไปปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับจะต้องเป็นคนรับทราบ นะครับผู้กำกับจะต้องรับทราบและถ้าถามว่า ก่อนที่ผู้กำกับจะปล่อยลูกน้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เคยอบรม ลูกน้องก่อนไหม ใช่ไหม จะไปโทษลูกน้องอย่างเดียวไม่ได้ต้องโทษระดับผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในสภ.ภูเขียว เพราะประชาชนร้องเรียนมาทุกวัน ร้องเรียนมาอะไรพี่แจ็ค ผมโดนตรวจฉี่สภ.ภูเขียวผมนั่งข้างๆผมไม่ได้ขับผมนั่งท้ายกระบะเขาเรียกผมไปตรวจฉี่เขาตรวจฉี่โดยที่ไม่ได้ตรวจทีละคนทีละคนเขาไป 3-4 คนเขาให้ฉี่มาแล้วเทรวมกันในแก้วเดียวแล้วก็ตรวจครั้งเดียว บ้านป้าป๋าคุณสิบอกให้ทำอย่างนั้น มันมีที่ไหนอ่ะ แค่คุณไปขอตรวจฉี่เขามันก็เลวพออยู่แล้วอันนี้ยังมีการโอ้ยฉี่มา 3-4 แก้วเทรวมกันโจกตรวจทีเดียว บ้านป้าป๋าคุณสอนเหรอ ผมถามหน่อย แค่ระเบียบในการตรวจฉี่พวกคุณก็ไม่ปฏิบัติแล้วมีหนำซ้ำพวกคุณยังมักง่าย เอาแต่สะดวกตัวเอง เทฉี่รวมกัน 3-4 คนแล้วตรวจครั้งเดียวเอาไม้ตรวจอันเดียวตรวจ มันคืออะไร ระเบียบจากหน่วยงานไหนเป็นคนออกให้มึงทำแบบนั้น เขายกเลิกแบบ ต.1 ต.2 ไปแล้ว แต่มึงก็ยังไม่พากันทำเหมือนเดิม วยส 29 เขาให้มึงลง มึงก็ไม่ลงเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะมึงอ้างว่ามึงมีบัตร ปปส. แต่บัตร ปปส. เขาให้มึงลงแบบวยส 29 แต่มึงไม่เคยลง และผมถามว่าระเบียบที่ ไหนอะ มีแต่เสียง รถอยู่ไหนอะ เสียงรถหวอ อ๋อ อยู่ข้างล่าง นึกว่าอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนจะได้หลบให้ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง แต่พวกมึงไม่เคยทำ พวกมึงพูดได้อยู่คำเดียวว่า ชิดซ้ายหน่อยครับ ขออนุญาตตรวจฉี่ แล้วมึงอ้างว่า เป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ให้ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด มึงเข้าใจความหมายว่าป้องกันและปราบปรามยาเสพติดไหม ความหมายคือ มึงจะต้องตรวจค้นบุคคลที่ต้องสงสัย ยานพาหนะที่ต้องสงสัย แต่ผมเชื่อ มึงสงสัยทุกคัน และมึงก็สงสัยทุกคน แต่เหตุอันที่ทำให้สงสัย มันจะต้องเป็นเหตุที่ไม่ปกติ มึงถึงจะสงสัยเขาได้ แต่สำหรับพวกมึง สงสัยทุกคน สงสัยทุกคัน สงสัยเพราะอะไร เพราะต้องการยอด ยอดอะไร ยอดผู้เสพ เอาง่ายๆ คือ ยอดฉี่ม่วงนั่นแหละ แต่ขนาดมี เรียกว่าอะไรนะ เจ้าหน้าที่รัฐที่มีบัตร ปปส. แล้วเอามาโชว์ โชว์บัตรแบบภาคภูมิใจมาก แต่มึงเสือกไม่ทำตามระเบียบที่เลขาธิการ ปปส. เขาออกมาให้ เพราะมึงใช้อำนาจบัตร ปปส. มาปฏิบัติหน้าที่ มึงจะต้องปฏิบัติตามระเบียบเขา แต่พวกมึงเสือกไม่ทำอะไรเลย เพราะพวกมึงมักง่ายไง ถ้าเลขาธิการปปส.ได้ดูคลิปของสภ.ภูเขียวนะครับ ผมฝากเลขาธิการปปส.ช่วยตรวจสอบไอ้บุคคลที่แอบอ้างหรือ บอกว่าตัวเองมีบัตรปปส.เนี่ยมันจริงหรือไม่ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะไอ้ตัวแอบอ้างเยอะ อีแอบเยอะ ไอ้พวกที่เอาซองหนังมาห้อยคอแล้วทำเป็นว่านู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วบางทีบัตรก็หมดอายุบางทีบัตรประชาชนบางทีบัตรหาเหวอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่บัตรปปส.แต่เอาซองปปส.มาห้อยคอเพื่อให้ดูตัวเองมีอำนาจ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดนะครับว่าหน่วยงานปปส.ที่ ท่านมีความรับผิดชอบโดยตรงกับผู้ที่ ถือบัตรปปส.แล้วออกมายืนตรวจฉี่เนี่ย เคสไหนที่มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสื่อโซเชียล ท่านควรที่จะตรวจสอบโดยทันที นะครับโดยไม่ต้องให้พวกผมทำเรื่องทำหนังสือไปถึงเลขาธิการปปส.ช่วยตรวจสอบตำรวจท่านนี้นายนี้ บุคคลนี้ ชื่อนี้นามสกุลนี้ ได้เอาบัตรปปส.มาโชว์นะที่นั้นที่นี้ ให้ตรวจสอบให้หน่วยงานปปส.ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าบุคคลคนนี้มีอำนาจจริงหรือไม่สำนักงานปปส.ได้ออกบัตรปปส.ให้จริงหรือไม่ ไม่ต้องให้พวกผมทำก็ได้ครับ พอมีคลิปมีประเด็นเกิดขึ้นมาท่านก็แค่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา 3-4 คน ผมว่าไม่เยอะนะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงบุคคลใดที่แอบอ้างบัตรปปส.ที่ไปละเมิดสิทธิประชาชนไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจฉี่ไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกเคหสถาน ถ้ามันมีประเด็นเกิดขึ้นถ้าประชาชนสามารถบันทึกภาพบันทึกวิดีโอไว้ หน่วยงานปปส.จะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบโดยเร่งด่วน และมีคำตอบให้กับประชาชน โดยทันที ง่ายไหมครับ มันเป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องดีสำหรับหน่วยงานท่านเป็นเรื่องดีสำหรับประชาชน เพราะคนที่มันแอบอ้างเยอะ ไอ้พวกแอบอ้างนี่เยอะ แล้วพวกแอบอ้างส่วนใหญ่ เลว เลวๆทั้งนั้นชั่วๆทั้งนั้น นะครับ แอบอ้างเพราะอะไรเพราะจะได้ กินง่ายๆ นะ การตรวจฉี่ จุดประสงค์หลักหรือเป้าหมายหลักไม่มีอะไรนอกจากเงิน ทุกคนเชื่อไหม การที่มายืนตรวจฉี่ตรวจฉี่ตรวจฉี่ ไม่มีอะไรนอกจากเงิน นะครับ ถ้าบอกว่าโอ้ไม่จริง พวกกูตั้งใจปฏิบัติหน้าที่หาผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ถ้าแน่จริง ถ้าแน่จริงนะครับ สภ.ไหน หรือแม้กระทั่งสภ.ภูเขียวก็ตาม ถ้าท่านบอกว่าท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ โดยการเอากำลังของตำรวจ ไปสรรหาผู้ป่วยเสพยาเสพติด เข้าสู่การบำบัดฟื้นฟูเพื่อให้กลับสู่สังคมเป็นคนดี ถ้าท่านไปตั้งด่านตรวจฉี่ตรงไหน แจ้งเพจนักรบด่านเถื่อน แล้วเราจะไปเป็นสักขีพยานนะครับ สักขีพยานในการที่ท่านทำหน้าที่ตรงไปตรงมา เจอผู้ป่วยส่งบำบัด เจอผู้ป่วยที่ขับส่งดำเนินคดี ยินดีไหม ท่านกล้าไหมครับ สภ.ภูเขียวกล้าไหมครับ ท่านบอกมาเลย ส่งข้อความมาเลยว่า วันนี้สภ.ภูเขียวจะตั้งด่านตรวจฉี่ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกาบริเวณนี้ เชิญตัวแทนนักรบด่านเถื่อนมาเป็นสักขีพยาน กล้าไหมครับ ไม่กล้า ไม่กล้าเพราะอะไร เพราะขนาดประชาชนโดนเรียกตรวจฉี่ ยังมีไอ้โง่ๆบางตัวบอกว่าถ่ายไม่ได้ ผมไม่อนุญาต มันผิดพรบข้อมูล นี่คือความโง่ของบางคน ซึ่งอยู่ในสังกัดท่านนะครับ นั่นขนาดมึงเป็นคนเรียกเขา มึงเป็นคนเรียกเขาไปตรวจฉี่ มึงเป็นคนเรียกเขาเอง แล้วสิทธิของเขา เขาสามารถที่จะบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานได้ทุกขั้นตอนในการที่โดนเรียกตรวจเรียกค้น กฎหมายเขาให้อำนาจ ถ้ามึงยังโง่อยู่นะครับ ไอ้ตัวที่โง่ๆออกหน้ากล้องเมื่อวานเนี้ยนะ ถ้ามึงยังโง่อยู่ ทักข้อความมา เดี๋ยวจะส่งคำพิพากษาศาลแขวงจังหวัดอุบลราชธานีให้ดู ว่าดุลพินิจของศาลท่านบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ตามสิทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันเป็นกฎหมายสูงสุด มันเป็นกฎหมายสูงสุด แต่มึงเสือกเอาพรบข้อมูลข่าวสารห่าเหวอะไรไม่รู้ มันใช้กับบุคคล แต่มึงเป็นตำรวจ มึงมาปฏิบัติหน้าที่ มึงมาเรียกเขาตรวจเขาค้น มึงยังมาอ้างสิทธิ์พรบข้อมูลส่วนบุคคล โอ้ย ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูด แต่ก็ช่างเถอะนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะทุกคำพูดมันจะส่อถึงสันดานของมันเอง เราในฐานะผู้ชม เราก็ชมไป แล้วเราก็พิจารณาไปว่า สิ่งที่มันพูด มันหมายถึงอะไร หมายถึงสมอง 84,000 เซลล์ หรือสมอง 3.2 ล้านเซลล์ หรือสมองไม่ถึง 80,000 เซลล์ อันนี้เราฐานะประชาชน เราก็ฟังและเราก็พิจารณาเอานะครับ การที่มีตำรวจอีกหลายๆคนนะครับ ยังไม่ฉลาด ผมไม่ได้บอกว่าโง่นะ แต่ยังไม่ฉลาดพอนะครับ ไม่ได้โง่ครับ แต่ยังไม่ฉลาดพอ แต่เผอิญมีวาสนา ได้ใส่ชุดข้าราชการ มีวาสนานะ กับเอาวาสนาเหล่านี้ไปทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสีย ทั้งๆที่องค์กรตำรวจนี่เป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือศรัทธามากที่สุดแล้วนะ แต่เผอิญมันมีไอ้พวกฉลาดน้อย ไปทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสีย โดยการแสดงพฤติกรรม แสดงคำพูดคำจา แสดงเอาภาษาบ้านเราก็แสดงความกร่าง สภ.อีกสภ.หนึ่งเมื่อวาน สภ.บ้านเป็ด บ้านเป็ด บ้านเป็ด เห็นไหม สภ.บ้านเป็ด มึงเป็นจราจร มึงเป็นจราจรยศมึงแค่ ถ้าผมจำไม่ผิด 10 โท มึงเป็นแค่ 10 โท มึงเป็นจราจรนะครับ อำนาจหน้าที่ของมึง จะพูดคุณมันก็ดูไม่ดีนะครับ คุณเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับตำรวจดีๆ ตำรวจเก่งๆ ตำรวจฉลาดๆ ใช้คำว่าคุณ ใช้คำว่าท่านนะครับ แต่ตำรวจโง่ๆ ตำรวจกลางๆ ต้องใช้คำว่ามึง เพราะพวกนี้มันจะไม่เห็นประชาชนเป็นมิตร คำพูดคำจาทุกอย่างประชาชนคือขี้ข้ามัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปให้เกียรติมันนะครับ ถ้าให้เราเกลียดมันน่ะใช่ แต่ให้เกียรติไม่ใช่ แต่ให้เราเกลียดมันน่ะใช่ โอ้ วันนี้ผู้หมวดออกมาโบกรถเองเลยเว้ย <laughs> การที่ ตำรวจจราจร นะครับการที่ตำรวจจราจรท่านมาตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรเนี่ยนี่มันก็ละเมิดสิทธิประชาชนพอแล้วนะครับ เราก็พยายามเรียกร้อง จริงๆแล้วอำนาจมันไม่มีให้หรอกครับในการที่พวกท่านจะมาตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรตั้งดงตั้งด่านอะไรนี่มันไม่มีหรอกแต่ มันเป็น แบบแผน ที่ทำสืบทอดกันมา มันเลยก็ต้องสืบทอดต่อๆกันไปนะครับ ไอ้ตำรวจที่โง่ๆดักดานที่เข้ามาใหม่ๆก็จะบอกว่าทำได้สามารถขออนุญาตผู้บังคับการสามารถขออนุญาตหัวหน้าผู้บังคับบัญชาทำได้ถ้าทำไม่ได้เขาจะอนุมัติมาได้ยังไง จริงๆแล้วมันไม่มีกฎหมายใดให้นะครับ มันไม่มีกฎหมายใดให้ตำรวจมาตั้งด่าน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันไม่มีนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ มันเป็นการที่ เมื่อก่อน ตำรวจเมื่อก่อนเนี่ย เขาตั้งขึ้นมาเพื่อ ป้องกันเหตุ เพื่อสกัดจับกุมอันนี้คือจุดประสงค์ของตำรวจเมื่อก่อนนะที่เขาตั้งจุดเหล่านี้ขึ้นมา ถามว่าเขาตั้งมันดีไหมดี ดีครับเมื่อก่อนดีมากผมสนับสนุนในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเมื่อก่อนนี่ดีมากเพราะอะไรเพราะเขาตั้งแล้วจับกุมผู้กระทำผิดจริงๆเขามีเหตุเขามีข้อมูลเขาถึงจับ แต่ทุกวันนี้คืออะไรครับ ทุกวันนี้กูไม่รู้กูไม่สน รถคันไหนวิ่งผ่านด่านกูผ่านจุดตรวจกูกูเรียกหมด มีไม่มีค่อยว่ากันอีกครั้งนึงเรียกไว้ก่อน เห็นไหมมันแตกต่างกันนะ แต่ใช้ชื่อเหมือนกัน จุดตรวจจุดสกัดเหมือนกัน แต่เจตนารมณ์จุดประสงค์ ระหว่างสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันไม่เหมือนกันครับ แต่ถามว่าเฮ้ยทำไมมึงตั้งได้อะทำไมเขาไม่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาไม่มีใครว่าอะไรล่ะ ก็จะว่าได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อสิ่งที่มึงทำมึงก็รู้อยู่ว่ามึงทำอะไร มึงมาตั้งเจตนารมณ์คือกูจะออกใบสั่งกูจะตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับทำยังไงก็ได้ให้กูได้เงิน ใช่ไหม มีแค่นั้นใช่ไหม ไม่มีอย่างอื่น แต่สมัยก่อนตำรวจดีๆเยอะแยะ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อ เขาขอตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดแล้วเขามีเป้าหมายชัดเจนว่า มีข้อมูลแจ้งมาว่า บุคคลนี้รถยี่ห้อนี้สีนี้จะเดินทางมาเวลาประมาณนี้ประมาณนี้ ให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อทำการจับกุม อันนี้คือเหตุหลักที่เขามาตั้ง แต่ในก่อนที่เขาจะ ตรวจพบบุคคลตามเป้าหมาย เขาเจอประชาชนที่ใช้ถนนสัญจรไปมาแล้วยกตัวอย่างเช่น ประชาชนที่ขี่ผ่าน แต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ร้องเรียนมาหรือรับข้อมูลมา ไม่ใส่หมวกกันน็อก ตำรวจสมัยก่อนเขาจะใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือน หรือลงโทษสถานเบา ยกตัวอย่างเช่นวิดพื้น วิ่งรอบมอเตอร์ไซค์ เห็นไหม ทุกวันนี้คืออะไร300 500จ่ายตรงนี้ไหมถ้าจ่ายตรงนี้200นู่นโต๊ะตรงนู้นเดินไป ถ้าเอาใบสั่งก็500จะเอายังไง จะให้ช่วยไหม ถ้าช่วยก็เนี่ยตรงนี้100ใบสั่งไม่ต้องเอาเห็นไหม มันเป็นแบบนี้ ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้ อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้แต่งเรื่องจริง หรือใครจะเถียง <laughs> ก็ อยากให้ อะไรอ่ะ จริงๆแล้วนะครับ การตรวจฉี่เนี่ย ครับพี่เอกขอบคุณครับขอบคุณที่แวะเข้ามาพูดคุยครับ การตรวจฉี่ ถ้าท่านมีจุดประสงค์ และเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ตามที่เลขาธิการปปส.ท่านได้มอบหมายให้ พวกเราประชาชนทุกคนนักรบด่านเถื่อนทุกคนเรายินดีสนับสนุนเรายินดีให้ความร่วมมือ นะครับ แต่ถ้า พวกท่านหรือพวกมึงทั้งหลาย มีจุดประสงค์ผิดแปลกไปจากนั้น ผิดแปลกไปจากนั้นคืออะไรแล้วแต่นะครับแต่ทุกคนรู้ว่าคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ จะมีการ ไปชี้ตัวนะครับ จะมีการไปชี้ตัวใครชี้ตัวตำรวจ โดยประชาชน <laughs> เดี๋ยวนี้มันเข้าสู่ยุคอะไรก็ไม่รู้ ปกติตำรวจจะเป็นคนจับประชาชน แต่ตอนนี้ประชาชนจะไปชี้ตัวจับตำรวจ ข้อหา ตรวจฉี่แล้วไม่ดำเนินคดีเสือกเรียกเอาเงินเขา นะครับ ถามว่ามีกี่ที่ ทุกที่ที่ตรวจฉี่ผมบอกได้เลยว่าทุกที่ที่ตรวจฉี่เป็นแบบนี้หมด อยู่ที่ว่าไอ้คนโดนตรวจฉี่จะสู้หรือไม่แค่นั้นเอง นะครับแต่บอกเลยว่าทุกที่ที่มีการตรวจฉี่จะต้องมีการเคลียร์ จะต้องมีการเคลียร์นะครับ เคลียร์แบบไหน ไปดูตัวอย่างได้ที่สภ.ธัญบุรีวันนี้บ่ายโมงตรง นะครับ ถามว่ารู้ได้ไง ก็ไม่รู้อะนะ อยู่ดีๆ ประชาชนเขาจะมาสร้างเรื่อง แล้วไปแจ้งความจับตำรวจ มันใช่เรื่องไหม ใช่เรื่องไหมครับ ถ้ามันไม่เป็นความจริง ไม่มีประชาชนคนไหนเขากล้าทำหรอกครับ นะ ไม่ต้องไปบอกว่า โอ้ย พวกมึงนี่ขยันสร้างเรื่อง หาเรื่องให้แต่ตำรวจ แต่พวกมึงลืมคิดไปว่า สิ่งที่พวกมึงทำมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง มึงมีอำนาจตรวจค้นจริง แต่หน้าที่ของพวกมึงคือ เมื่อพบผู้กระทำผิด พวกมึงต้องส่งดำเนินคดี แล้วพวกมึงเอาอำนาจอะไรมาบอกเขาว่า จะให้ช่วยไหม ถ้าให้ช่วยก็ไปหามา 10,000 20,000 พวกมึงเอาอำนาจอะไร ฮะ ถ้าพวกมึงสามารถทำได้อย่างนั้น เขาไม่เรียกว่าตำรวจ เขาเรียกว่า โจรในเครื่องแบบ เพราะมึงอาศัยเครื่องแบบทำมาหากิน